เวลาทำงานอยากให้ตั้งใจทำงาน เพราะเวลามุสลิมทำงานไม่ดีเนี่ยจะถูกเหมา ก็บอกเนี่ยเห็นไหม พวกแขกอาจจะเป็นอย่างนี้ละ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม พันศักดิ์เจริญสุขหรือฮัจญีอับดุลลอฮ์เจริญสุขผู้อำนวยการเขตสาทร ผมเกิดที่เขตหนองจอกนะครับคู่ขวา จบมัธยมศึกษาปีที่ห้า นะครับแล้วก็เข้าต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงโดยที่ไม่มีการเอนทรานซ์ เนื่องจากว่าครอบครัวที่บ้าน ค่อนข้างจะยากจนแล้วก็มีพี่น้องด้วยกันถึงแปดคนถ้าเอ็นติดเนี่ยหน่วยกิตก็แพงการไปเรียนทุกวันก็ต้องใช้เงินจริงๆแล้วเรามีความตั้งใจที่จะเรียนรัฐศาสตร์เรียนรามคำแหงก็จบมาพอดีก็เกณฑ์ทหารพอดีเราจบปริญญาตรีก็จริงแต่ว่ายังสภายังไม่อนุมัติเขาก็ถือว่าจบแค่มัธยมศึกษาปีที่ห้าก็พอปลดออกมาก็ไปสมัคร เอกชนไปสมัครบริษัทอะไรต่างๆนานาก็ไม่รับเคยไปสมัครแข่งกับป .สี่ เราเป็นญาตรีนะฮะสมัครแข่งกับป .สี่ ก็สู้เขาไม่ได้ป .สี่ ชนะ ก็มาสอบลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งพนักงานเทศกิจและขณะเดียวกันก็ไปสอบไปสมัครบริษัทในที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันด้วย ปรากฏว่าคราวนี้เขารับทั้งคู่เลย ลูกจ้างของกทมน่าจะดีกว่าเพราะว่า คิดว่า พ่อแม่ก็ยังเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ด้วยตกลงปรงใจมาเป็นพนักงานเทศกิจสังกัดสำนักงานเขตห้วยขวางก็ได้เงินเดือน หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบห้า บาทมาทำงานอยู่ได้ประมาณสองปีกว่าแล้วก็สอบบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองหนึ่งดีใจมากนะครับได้เป็นข้าราชการเขาสักที ผมไม่เคยท้อขอให้มีอะไรเปิดมาพอเราไปอยู่ในระบบราชการเราเริ่มรู้ละว่าเฮ้ยเราต้องดูหนังสือยังไงก็พยายามดูหนังสือไปตลอดเวลาเราจะไม่ทิ้งหนังสือแล้วก็สมัครสอบตลอดเวลาเราถือว่าการสอบทุกครั้งเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์เป็นการฝึกไปในตัวจนกระทั่งมีการสอบได้บรรจุที่เขตพระโขนงในตำแหน่งเจ้าพนักงานปกครองสามสังกัดฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตพระโขนงจากพระโขนงก็ย้ายมาที่เขตราชเทวีก็ย้ายมาเขตปทุมวันจากปทุมวันย้ายไปเขตพระนครอยู่เขตพระนครหกปีแล้วก็ย้ายมาเขตป้อมปราบป้อมปราบได้ปีกว่าก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองย้ายมาเขตวัฒนาจากวัฒนาก็ย้ายไปเขตบางกะปิจากบางกะปิย้ายไปเขตสวนหลวงนะครับแล้วก็ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการเขตย้ายไปเขตบางนาจากบางนามาเขตสะพานสูงได้ปีกว่าๆก็รับการแต่งตั้งมาเป็นผู้ในการเขตที่เขตสาทร ก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ พอสมควรถ้าเป็นข้าราชการเริ่มตั้งแต่ปีสามสิบสอง สามสิบ สามสิบเอ็ดปี ประทับใจประทับใจในช่วงที่เป็นเทศกิจนะครับเพราะว่าผมอยากจะบอกว่า ผู้บังคับบัญชาให้ความไว้วางใจมีงานอะไรยากๆมีงานอะไรที่มีปัญหาเขาก็จะนึกถึงเราผมอยากจะบอกว่าผมย้ายไปไหนมาไหนแต่ละที่แต่ละทางทำไมผมถึงย้ายเยอะมากและไอ้เขตที่ผมไปเป็นเขตที่มีปัญหาทั้งนั้น ทุกครั้งที่ผมย้ายย้ายเพราะว่าเขาขอให้ไปเกือบทุกครั้ง ที่เราประทับใจประทับใจตรงที่ว่าเราสามารถที่เป็นคนที่จะทำให้ผู้บังคับบัญชา ไว้ใจมั่นใจว่าเราสามารถที่จะเอาไป ช่วยเขาได้รับตำแหน่งเพราะว่าผลงานไม่ใช่ว่าเราได้รับตำแหน่งเพราะเราวิ่งเต้นพอเป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองเนี่ยผมก็ถึงได้รู้ว่าเออเป็นการเป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองเนี่ย มันก็เป็นงานอีกอย่างหนึ่งที่เป็นงานที่ให้ความรู้ความเข้าใจเป็นงานที่ ถ้าเราได้เป็นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราหูตากว้างไกลทำให้เราเรียนรู้งานได้อีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการที่เรามาอยู่ที่ฝ่ายปกครองเนี่ย พอเราโตขึ้นไปมาเป็นผู้ช่วยเป็นผอ.เขตเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้งานที่ไหนอีกแล้ว
รู้หมดแล้วครับ
มาเป็นผอ.เขตนี่เราสั่งงานได้ทันทีคนที่เขาอยู่ปกครองมาเดิมที่เขาเป็นสายเลือดปกครองเนี่ยพอมีอะไรปุ๊บเนี่ยนายก็ในสายเทศกิจก็จะนึกถึงเราพอมาเราอยู่ปกครองเราก็เป็นแบบเหมือนกับเราอยู่เทศกิจนั่นก็คือหมายความมีอะไรที่มีปัญหาเกี่ยวกับปกครองเขาก็นึกถึงเราอีกเหมือนกันนี่ก็คือความประทับใจว่าเฮ้ยเราไปอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะ เป็นคนที่มีคุณภาพกับเขาได้เพราะฉะนั้นผมจะบอกน้องๆเสมอว่า ไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่เราตั้งใจเรียนรู้ของมันเนี่ยงานทุกอย่างเราสามารถทำได้ มุสลิมในประเทศไทยเนี่ยจริงๆเนี่ยศาสนาอิสลามกับศาสนาพุทธเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันหรอกครับมันก็คือคนไทยเหมือนกันนั่นแหละครับสถานที่ราชการหรือในพิธีการทางราชการเนี่ยเขาใช้ หลักการของศาสนาพุทธไหว้พระจุดธูปเทียนอะไรเงี้ยไปร่วมพิธีไม่ได้ทำไม่ได้บางคนก็เรียนรู้ถึงเรียนรู้ไม่ถึง นะครับมันก็เลยกลายเป็นบอกว่าเหมือนกับจะทำให้แตกแยกกันไป แต่จริงๆผมไม่อยากให้มันมีปัญหาซึ่งผมเองมาอยู่ที่นี่ไม่เคยมีปัญหาผมมาที่นี่ผมไปเลยนะครับ ไปหาท่านสมเด็จ เจ้าพระคุณท่านสมเด็จบอกเจ้าพระคุณสมเด็จผมมุสลิมนะครับผมนับถือศาสนาอิสลามผมพร้อมรับใช้สมเด็จทุกเรื่อง ในเรื่องที่ ไม่ผิดหลักการศาสนาผมไม่เคยห่วงนะครับว่า จะมองภาพว่าเฮ้ยผอ.เขตไปไหว้หลวงพ่อยกมือไหว้ตลอดแหละไปถึงไหว้แล้วไหว้อีกด้วยผมไม่ได้ไหว้พุทธรูปผมไม่ได้ไปกราบเราก็นับถือท่านเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งในในบ้านในเมืองในเขตนี้หลวงพ่อให้พระมาผมก็รับทำไมรับไม่ได้อ่ะผมไม่ได้เอามาแล้วมามากราบไหว้บูชาตั้งเมื่อไหร่ล่ะผมเอามาใครจะเอาก็เอาต่อก็เอาไปที่หลวงพ่อผมน้ำมนต์ก็ผมไปที่น้ำอ่ะทำไมอ่ะเจตนาเราอยู่ที่พระเจ้าเราองค์เดียว ความรู้สึก ผมว่าผม ดีใจนะว่าที่ผมได้เป็นลูกจ้างมาก่อนเพราะการที่เราได้เริ่มต้นจากข้างล่างสุดเนี่ยเราสามารถที่จะได้ รู้เรียนรู้จัก ว่า คนที่เขาอยู่ข้างล่างสุดเขาต้องการอะไรเขาคิดยังไง พัฒนาแหล่งสิ่งที่เรามีอยู่ นะครับให้มันเกิดประโยชน์หรือต่อยอดให้มันดีขึ้นปัญหาอะไรในเขตเนี้ยปัญหาแรกประชาชนไม่มีที่จอดรถเพราะบนนี้ ผมไม่ให้ใครจอดเลยนอกจากประชาชนผมให้ข้าราชการ ของผมเนี่ยจอดข้างล่างทั้งหมดข้าราชการให้คันเดียวจอดช่องจอดรถคือช่องจอดรถคุณจะเอาวัสดุอุปกรณ์ไปตั้งไม่ได้เอาออกไปที่ใช้ทำอะไรก็ต้องเป็นที่ทำไอ้นั่นเหลือที่อีกประมาณเกือบสามสิบ หลักการบริหารงานผมไปเน้นที่คนผมเอาสิ่งที่ใกล้ตัวก่อนทุกวันเนี่ยสิบฝ่ายกับอีกสองผู้ช่วยเนี่ยวันวันหนึ่งไม่ค่อยได้เจอกันเลย จะเจอกันทีก็คือประชุมผู้บริหารแล้วจะเจอกันยังไงแล้ววิธีการที่จะประสานงานประสานกันยังไงฝ่ายปกครองจะขอรถฝ่ายโยธาทำกันยังไงกว่าจะร่างหนังสือเสร็จเปลี่ยนใหม่ทุกเช้าให้มีสภากาแฟ มาพูดมาคุยมาปรึกษาหารือมีอะไรอ่ะจะยืมรถก็ยืมไปไม่ต้องใช้หนังสือรถไม่ว่างจะได้รู้กันเลยตรงนี้ไม่ว่างถ้าจะใช้หนังสือไว้เป็นหลักฐานก็ตามกันมาทีหลังผมทำงานเป็นทีมแล้วให้เขาทำงานด้วยความเต็มใจงานมันจะออกมาดีหลักในการทำงานทุกอย่างเนี่ยผมใช้หลักอิสลาม แน่ๆอยู่แล้วอิสลามบอกว่าทุกคนมีหน้าที่เมื่อผมมีหน้าที่แล้ว ผมก็ต้อง ทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุดตัวชี้วัดของผมก็คือ ถ้าผมไปอยู่ที่ไหนแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมทำหน้าที่ของผมดีแล้วหรือยังคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาอยากให้ผมอยู่หรืออยากให้ผมไป นี่คือตัวชี้วัดของผม ถามว่าประสบความสำเร็จหรือยังต้องบอกว่าประสบความสำเร็จนะครับถ้าไม่ประสบความสำเร็จมันมันเหมือนเหมือนกับเราเนี่ยตะกับบดละ นะครับอัลลอฮ์ให้มามากขนาดนี้ นะครับอัลลอฮ์ให้มากเกินกว่าที่เราคิดว่าจะได้ มันเกินกว่าที่เรา คาดคิดคาดหวัง เราต้องตุกโปแต่เอาองค์อัลลอฮ์แล้วนะครับว่าอัลลอฮ์ให้มาขนาดนี้แล้วก็ต้องพยายามทำหน้าที่ที่อัลลอฮ์ให้มานะครับให้ได้มากที่สุด